ค่ะ วันนี้หนูมาปล่อยปลาไหลแล้วก็ปล่อยเต่านะคะ น้องบุญร่วมกันนะคะ แต่นี้ให้อาหารปลาดู นี่ดูดูดู นี่หมดแล้ว
เจตนาของข้าพเจ้า
เฮ้ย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  ฝากทีมงานมาปล่อยด้วยนะคะ แต่เขาไม่ปรากฏโฉมหน้าค่ะเขาหล่อจัด
อายุขัย
<laughs> นี่นะคะ ก็บอกว่าคนสุขภาพไม่แข็งแรงต้องปล่อยปลาปล่อยเต่าจะได้แข็งแรง ก็เลยพามาปล่อยจะได้แข็งแรง นี่โอ้ยปลาเพียบเลย น้ำบุญร่วมกันนะคะ ปล่อยปลาไหลไปหลายตัวจำไม่ได้กี่ตัว แล้วก็ปล่อยเต่าไปหนึ่งตัว ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนให้เฮงปังๆ นี่ เพียบเลย แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย